สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงนะครับหกโมงแล้ว ครับมาเบิ่งกันครับ ทีมงานพี่เอ็ดดี้เป็นจั่งใดนะ เสร็จหรือยัง เวทีต้องตั้งมื้อนี้ครับ เพิ่นว่า เอาเพิ่นเลี้ยวแล้วเตี่ย โอ้
เอา
มาทันไหม
น้ำหาอยู่
ฮะ จะแปดคลิปแล้ว
ว่าไง
ครับเสร็จแล้วครับเหลือแต่นี่แหละ เป้า คือเลี้ยงเปียเปียดีสบาย ตรงเปีย
คันนี้ วันบ่ผ่านด่านเลยเด้คันนี้
เป็นยังอ่ะ
เกินน้ำหนักเกินแล้ว
เอาคือว่าท่านได้ทุกอย่าง
ฮะ เกินเลยดิ
สร้างมึงแล้วเด็
โอ้แต่อันเก่าก็สิบสามกว่าเกือบสิบสี่แล้วเนาะ
<laughs>
บัดนี้มาเหล็กบักหลายอีกบัดนี้เหล็กบักหนักอีกบัดนี้เพิ่มอีกโอ้
อันนั้นอีกสิบะเนี่ย
สิบห้ากว่าแล้ว
อืมมันแกงอย่างไม่เนาะน่ะ กำลังคุยเรื่องเวทีครับ พี เอ ดี บอสโจนุก เสี่ยนนท์นะครับ เสร็จแล้วแล้ว โอ้เป็นตาเสียบแท้
อยู่เขาไร
ไม่ได้เจ็บท้องไหมล่ะ ห้ามถ่าย
โอ้ เอาแล้วมุกไม่ขำแล้วอ๋อลืมไปลืมไป นี่ต้องอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้เจ็บท้อง ห้ามถ่ายดิ
นะ
อืมเขาบอกว่าห้ามถ่าย ไม่ได้เจ็บท้อง
โอ้พับพับอีกก่อน เออ
เสร็จไปแล้วเจกัน
ครับ
เสร็จไปแล้วเจ
หารถมาขึ้นก่อนนะครับที่เหลือนะ
บ่พอ
เล็กที่ตัด
รถบ่พอครับกำลังหารถ
เลยดูรถแต่ละคันเต็มเต็มเรียกทุกคัน
อืม
เนี่ย
กำลังหาวิธีเอาของที่เหลือขึ้นอยู่นะครับ เนื่องจากรถที่อยู่ ขึ้นบ่เบิดครับ เพราะว่าของมันหลายกว่าปีที่แล้ว ของมันหลายกว่าฤดูกาลที่แล้ว กำลัง จากนู้นกำลังวัดครับว่าจะมี กำลังวัดครับว่า สิหารถคันใดมาใส่ เพราะว่ารถที่มีอยู่ยัดบ่เบิดครับ ครับตอนนี้ก็ฝนปรอยๆ เออยูทูบเบอร์ ล่าสุดโฆษณาเข้าแล้วครับผม อาจารย์เจมส์ ครับ พรุ่งนี้นะครับเปิดฤดูกาล สาวน้อยเพชรบ้านแพงวัดเชื่อมมือ เป็นเชื่อมอันนี้ไหม
ยังได้เชื่อม ยังก่อน
บางคนบางคน
อันหลุด
จังหวะ ใครโดนไหมเหลี่ยมตาเนี่ย เหลี่ยมตา ครับกำลังเก็บของไปแล้วเหลือนี่ครับ ที่ ที่อันล่าช้านี่ก็เนื่อง เนื่องจากว่า ต้องต้องตัดแต่งเวทีครับ เพราะว่า เราเพิ่งเก็บครั้งแรกบ่รู้ว่าตรงใดมันอยู่จุดใดตรงไหนต้องแก้นะครับ เพิ่งแก้ครั้งแรกเดะ ตัดแต่งเวทีใหม่ นี่ครับ นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์ พวกสายเมน กล่องแร็ก นี่ของ เอส พี พี นี่ของสาวน้อยนะครับ ไอ้พวกมาร์กไปเมื่อคืนนี้ ส่วนนี้เป็นของลำเพลินโชว์นะครับ นี่ของลำเพลินโชว์ ระบบจอ เขียนยังไว้เนี่ย คอมพิวเตอร์ แอล อี ดี ระวังแตกว่าซั่นว่าในนี่มีคอมครับเมื่อคืนนี้ใส่คอมไว้ ฝารถคันนี้ก็เต็มครับ รถคันนี้เป็นเสา เอ้ย เป็นคาน คานหน้า สั่งมาจากยุโรป สั่งมาจากยุโรปเลย ส่วน ทัดหลังครับขึ้นรถไปแล้ว เต็มรถแล้ว นี่ นี่ครับของที่ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ อยู่นำบอสนำ อยู่นำบอสโจ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นำนะครับ ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ